รหัสนักศึกษา 116510462012-5 นางสาว Piyathida จิตสิงห์ สำหรับในส่วนของข้อ 3 นะคะ ก็คือการแสดงชื่อวิดีโอเรื่องใดที่รับความนิยมจากลูกค้าสูงสุดและต่ำสุด ทำได้ดังนี้ค่ะ แสดงชื่อวิดีโอเรื่องใดที่รับความนิยมจากลูกค้าสูงสุด ต้องการชื่อวิดีโอ ก็ select name จากวิดีโอ ต้องดึงคอลัมน์ออกมา ต้องใช้เปรียบเทียบ วิดีโอ name ส่วนของคำสั่งนี้นะคะก็คือการดึงข้อมูลจาก ชื่อ <coughs> ในตารางของวิดีโอนะคะออกมา จากนั้นก็นับจำนวน ลูกค้าที่เข้าดู ก็คือนี่ค่ะในตาราง rental ว่าดูเรื่องไหนมากที่สุด ก็คือ r.customer id ก็คือนับในตาราง rental และเก็บไว้ที่คอลัมน์ popular ค่ะ จากนั้นเราใช้คำสั่ง join นะคะ join rental สำหรับคำสั่งนี้นะคะก็คือการจอยข้อมูลในตาราง วิดีโอนำก็คือรหัสของวิดีโอในตารางวิดีโอกับรหัสของวิดีโอในตาราง rental ว่าตรงกันไหม จากนั้นใช้คำสั่ง group by เพื่อรวมกลุ่มข้อมูล เพื่อรวมกลุ่มข้อมูลในชื่อนะคะชื่อของ ที่ดู ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเรียงลำดับนะคะความ เยอะสุดกับน้อยสุด ใช้คำสั่ง desc descending ได้เลยค่ะ Popular จากนั้นกด Ctrl Enter ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีทั้งหมดอยู่3เรื่องนะคะที่แบบมีคนดูเท่ากันไม่มีอันไหนมากสุดและน้อยสุด จะมีเรื่องที่ไม่ได้ โชว์ก็คือไม่มีใครดูเลย มี3เรื่องที่ดูเท่ากันประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ